หวัดดีครับหวัดดีครับเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่องไร่นาสวนผสมวันนี้เราอยู่ที่บ้านตะกาศ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ แปลงของคุณอลิสาสาอานันท์ เราจะมาพูดถึงเรื่อง มะอึ พืชสมุนไพรที่เราปลูกติดไว้ 2-3 ต้นในไร่นาสวนผสม นะครับตามมาครับ มะอึ เป็นอาหารพื้นบ้านอีสาน ทำส้มตำปลาร้าใส่มะอึ น้ำพริก มะอึ และเป็นสมุนไพร ประจำบ้านได้นะครับตามมาครับตามมาครับ สรรพคุณทางยา ของมะอึ หรือมะเขือขน แก้ไอ ขับเสมหะ
คุณนายป้อมทำอะไรเนี่ย
ถ่ายพยาธิ และมีวิตามินหลากหลายชนิด
<laughs>
ส่วนทางภาคเหนือ เรียกว่ามะเขือปู่ มะอึ ถือว่าเป็นผักป่าชนิดหนึ่ง ตามมาครับตามมาครับ เราจะรีวิว ไร่นาสวนผสมรอบๆนะครับตามมาครับตามมา และก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องไร่นาสวนผสม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหนพอได้ไหมพอได้กินไหมอ้าว2 ตัว 3 ตัว ยกสูงๆหน่อยสิปลาอะไรโอเค ปลานิลน่ะพอได้กิน วันนี้กับเมนูเช้า
สำหรับเมนูเช้าวันนี้เราก็จะย่างปลานิล ตำส้มตำปลาร้าใส่มะอึ น้ำพริก กะปิ ใส่มะอึ ด้วยนะครับแบบอร่อย
แบบอร่อย
อร่อยนะครับใน
อร่อย
ไร่นาสวนผสมบ้านตะกาศขอนแก่นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ